ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาประมาณโดย สิบเอ็ดโมงนะครับโดยประมาณนะครับที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนจะทำการ ไลฟ์สดนะครับเพื่ออัปเดตสถานการณ์ตลาดหุ้นต่างๆเป็นยังไงรวมถึงมีการตอบคำถามหุ้นรายตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับที่ เพจของ Facebook ของไอร่าโดยตรงนะครับหรือจะพันธมิตรเราก็ได้นะครับที่ Money Station นะครับส่งคำถาม ถามตรงเข้ามาเลยในหุ้นรายตัวนะครับก็จะทยอยตอบให้ถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับประมาณนั้น นะครับภาพรวมของตลาดเราแข็งแรง อย่างที่เราประกาศตั้งแต่ สองอาทิตย์ก่อนแล้วนะครับว่าตลาดหุ้นไทยได้เข้าสู่ แนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ กำลัง ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ไฮวันเลยนะครับ นะครับ เป้าหมายได้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่ง น่าจะเบรกผ่านไปได้นะครับเพราะขึ้นรอบนี้เนี่ยแข็งแรงมากนะครับเพราะกลุ่มแบงก์เอง เป็นตัว หลีดขึ้นในรอบนี้เป็น เป็นเจ้าภาพในการขึ้นนะครับ ตัวแบงก์นะครับ sector แบงก์ เหลือเชื่อ นะครับหลังจากที่ทาง ธนาคาร แห่งประเทศไทยนะครับออกมาประกาศให้ แบงก์ไทยแบงก์พาณิชย์สามารถกลับมาจ่ายปันผลได้ เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่เกินปีที่แล้ว นะครับ นั่นก็แสดงว่าแบงก์ชาติเนี่ยประเมินแล้วคือตอนแรกที่ประประกาศห้ามจ่ายเนี่ยเมื่อหกเดือนก่อนมันยังฝุ่นตลบในเรื่องโควิดนะครับมีความไม่แน่นอนสูงว่าเงินทุนจะพอไหมจะไปจ่ายปันผล แต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะประเมินแล้วว่าโอเคมันมั่นคงรับมืออยู่แล้วก็ แล้วก็สามารถจ่ายปันผลได้ด้วยนะครับยิ่งกว่าการ เพิ่ม credit rating อีกนะครับเพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ย เป็นผู้คุมกฎแล้วก็เข้มมากเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ครูครูครูโหดอะนะครับแล้วก็ออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยกลุ่มแบงก์เลยก็เฮเลยนะครับขึ้นกัน ดันดัชนีขึ้นแรงต่อเนื่องนะครับ ก็สวยงาม เพียงแต่ประเด็นหนึ่งก็คือ ตลาดมันเริ่ม over overheat overbought แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมา แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับก็ต้องระวังการเปลี่ยนฐานโดยการปรับฐาน ระยะสั้นบ้างนะครับเพราะว่าดัชนี overbought สูงมากนะครับ แนวรับอยู่ไกลมากนะครับตอนนี้แนวรับเราอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ห่างกัน ลิบอยู่พอสมควร นะครับ โอเคเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะครับภาพรวมก็ชัดเจนนะครับว่าเราเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับระยะสั้นก็รอรอการปรับฐานนะครับ มาตอบคำถามครับสวัสดีครับคุณสาคร ครับสวัสดีครับ น้องเมย์นะครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ มีเนี่ยมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับ เอาไปแล้วเมื่อเช้าเราแนะนำซื้อนะครับ เมื่อเช้าเราแนะนำซื้อแบงก์แล้วก็ตัว ซี พี เอฟ target อยู่สามสิบสองบาท นะครับ ซี พี เอฟ เค ซี อี น่าจะจบรอบไปแล้วแหละ หุ้นที่มันขึ้นมาก่อนล่วงหน้าเนี่ย พอทุกคนเห็นว่า ตัว แบงก์ต่างๆเนี่ย เพิ่งเริ่มขึ้นก็เกิดการ switching นะครับขายหุ้นที่มัน outperform มาทำกำไรแล้วก็ไปเริ่มกดตัวใหม่ดีกว่า ประมาณนั้นนะครับ คุณเจ อีออน เอ อี ไม่ ไม่ร่วมขบวนด้วย นะครับแต่ก็เป็น sideway up นะครับแต่ก็มีดับปักวิญญาณแท่งนี้ ไม่ไม่สวยนะครับ เอราวัณ คุณจิราพรนะครับ ทาง Money Station ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับยังไม่มีคำถามเลยทาง Money Station นะครับ เอราวัณ ก็ไม่ร่วมขบวนด้วย เฉยๆ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะแต่ก็ไม่ไม่น่าไม่น่าซื้อมีอยู่ก็เลย profit run ไปได้นะครับ บำรุงราษฎร์เออ มาแรงเลย นะครับก็คงทยอยขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบอกมีทุกระดับ แต่ต้านข้างบนนะครับ คุณสมประสงค์ พี เอส แอล วันวันศุกร์รู้กลุ่มเรือว่าไม่สวย ที่บอกว่าไม่สวยก็คือ เมื่อวันศุกร์ <coughs> วอลลุ่มเข้านะครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่ากลายเป็นรูป <coughs> กลายเป็นดาบปักวิญญาณนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า gravestone นะครับ ตอนนี้ก็ rebound เฉยๆก็ไม่สวยนะครับ นะครับแนวต้าน หกสองห้านี่แข็งแรงมาก จี ที เอ จี ที เอ ยังสวยกว่า อืม จี ที เอ สวยกว่า แต่ก็แรงสุดแล้วนะ อืมเล่นมันจะถึง target เลย target ก็อยู่สี่บาทนะครับเราขายจากนั้นก็ได้ overbought มากนะครับแปดสิบ เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาร์ เอส ไอ คุณสิริคุณเกา ครับก็ คุณฝรั่งนะครับก็กลับมาแรงวันนี้แต่แนวต้านเพียบเลยนะครับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบบริเวณนั้นนะครับสำหรับเกา เค เอช เอ มีด้วยอ่ะ ไม่มีนะคุณสิริกุล เค เอช เอ ไม่มีอ่ะ เค เอช เอ ไม่มีนะครับ ยางครับแบงค์ใหญ่คุณแสงชัยยังแนะนำซื้ออยู่เลยนะครับยังไปได้อีกอีกไกลเลย นะครับ คุณทวีศักดิ์ กันกุล G U N K U L ว้าว สวยมาก เบรกขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับกันกุล อืม สองสี่สองนะครับห้าม ต้องยืนให้ได้ยืนได้แล้วเนี่ย target อยู่สองแปดสี่เลยนะครับ ถูกไกลเลย สวยงาม บ้านปู ถึง target เราไปแล้วนั้นเลยแล้วด้วย ปรับ ถึงไปแล้ว เอาใหม่ ปรับ target ใหม่นะครับ เก้าบาทสิบห้านะครับ อืมสำหรับบ้านปู บี อี ซี อันนี้ก็สวยงามมีสัญญาณซื้อเหมือนกัน หางยาวๆลูก หางยาวเดี๋ยวจะพักฐาน ก็ target ก็ ยังไปได้อีกไกลยังน่าเนี่ยแล้วเราจังหวะย่อลงมาน่าซื้อนะครับสำหรับ บี อี ซี ใช่ปะ บี จี ซี หรือ B บี จี ซี มีปะ อ๋อแล้วคนละตัวขอโทษ บี จี ซี วันก่อนแท่งใหญ่มากแดงใหญ่ ไม่สวยแท่งเนี้ย นะครับ มีแท่งใหญ่ตรงนี้ คุณเล็กนะครับมิ้น กลายเป็น เพิ่มทุนเสร็จเรียบร้อยสบายไป มีสัญญาณซื้อนะครับ งานนี้คงเล่นใกล้ข้างบนเลยนะครับ เกือบเกือบสามสิบบาทสำหรับมินน่าซื้อนะครับ คุณแสงระวีบีกิม นี่มีแต่คนอยากขายหุ้นแสดงหุ้นจะขึ้นต่อ ถามราคาขาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ ถามว่าซื้ออะไรดีเนี่ย อันนั้นจะลงแล้ว อืมขึ้นระลอกใหม่นี่ ไปไฮเดิมเลยนะครับบริเวณ ห้าสิบเก้าเลยนะครับ ดูได้สิบบาทเลยนะบิ๊กลิม ครับสวัสดีครับคุณแก้ว บี เจ ซี เอ่อวันนี้ก็แท่งใหญ่เขียวสวยเลยนะครับ แนวต้านข้างบนก็อยู่ สามสิบเก้าประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น ไปทางมันนี่สเตชันบ้างนะครับ คุณพานุหอนุมาต เราตอบไปแล้วนะครับ บ้านปูก็ตอบแล้วนะครับ คุณสมศักดิ์ เมเจอร์เออ เตชันบ้างนะครับ เมเจอร์นะครับ เนี่ย ให้สวยไอไอ ชนแนวต้านอยู่นะครับ สิบแปดบาทสี่สิบ บีกรีนตอบแล้วนะครับ โอ เอส พี โอสถสภา ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สู้ บี เจ ซี ไม่ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ ชาญ ชาญสิริเหรอชาญศรี บี ซี พี จี สวยงามนะครับเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับว่า มีสัญญาณซื้อนะครับตั้งแต่เบรก สิบสามบาทห้าสิบนะครับ อืม เครื่องเพี้ยนเพี้ยน ปรับ target ให้ใหม่นะครับเป็น สิบห้าบาทแปดสิบนะครับ แลนด์เฮาส์ คิดดูนะการหุ้น property ยังมาเลย ก็เป็นโซนนี้เขาเลยนะครับแนวต้านเขานะครับ ก็ตั้งแต่แปดบาทขึ้นไปจนถึงแปดบาทสามสิบนะครับแนวต้าน ไม่ได้เป็นขาขึ้นนะครับ แนวนั้นเท้าแค่ rebound เอง นะครับ อินทัชนะครับ ว่า ไม่ใช่รอบของเขา จะบ้าแล้วหุ้นขึ้นตั้งสองร้อยกว่าจุดแล้วไม่ขยับไปไหนเลย เสียเวลาที่จะถือนะครับ อีกตัวหนึ่งตัว แอดวานซ์ก็ไม่รู้เป็นอะไร โอ้โหกองอยู่ที่พื้นเลยอะ ลูกปูน คุณโอริโออันนี้มันหุ้นเข้าใหม่ดูไม่ได้นะครับต้องดูเอง ครับกลับมาตอบให้คุณปัทมนนะครับปตท ก็แนวต้านก็ยังอยู่แถว สี่สิบเอ็ด แข็งแรงมากนะครับ สี่สิบเอ็ด ทู มันเป็นอะไรเนี่ยกลุ่มก็ทูยังสวยกว่าแอดวานซ์อีก อืม ทูสวยกว่านั่นเนี่ย อืม ทู target สามบาทแปดสิบนะครับ คุณกิฟต์ โอ เอส พี ตอบไปแล้วนะครับ ก็เลย เอ็ม ที ซี ไม่ ไม่ใช่รอบของเขานะครับไม่ขึ้นเลย เสียเวลาถือ โอเคนี่ตอบคำถามค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วอืมดูตลาด แข็งแรงต่อเนื่อง นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับก็เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ กระทิงลูกนี้ดุมากด้วย <laughs> อยู่ๆก็มาครับตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้แหละ เวลาท้อแท้ท้อแท้มองไม่เห็นอะไรคราวนี้ประเด็นก็คือมันมาอย่าวิ่งหนีมันนะ อุตส่าห์รอให้ฝรั่งมาซื้อพอฝรั่งมาซื้อกลัวอีก นะครับจะจะตกรอบก็ตามเราได้นะครับแต่วัน อาทิตย์นี้ออกครบเลยนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ เป็นที่ปรึกษาให้นะครับแค่วันแต่วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ